สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับกองเรือปลดแอกฉนวนกาซาถูกจู่โจมโดยกองกำลังของอิสราเอลซึ่งกองเรือปลดแอกนั้นเนี่ยมีเรือรบของสเปน อิตาลี และตุรกีร่วมอยู่ด้วย มันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับผมไอกองเรือปลดแอกอันนี้เนี่ยมันคือกองเรืออะไร ซึ่งทางอิสราเอลโจมตีเนี่ยมันก็แปลว่าพวกเขาทำสงครามกับอิตาลี สเปน และตุรกีแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Global Sumud Flotilla กองเรือกอบกู้ชาวปาเลสไตน์การสนับสนุนจากทั่วโลกเดี๋ยวรับพร้อมกันแล้วเนี่ยเรามารับชมรับฟังเรื่องราวนี้กันได้เลยนะครับในทุกวันนี้เนี่ยนะครับผมการเผชิญหน้ากันระหว่างชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาและกองกำลัง ไอ ดี เอฟ ของอิสราเอลก็ได้รุนแรงมากขึ้นทุกวันทุกวันในตอนนี้เนี่ยนะครับผมมีผู้สูญเสียชีวิตไปแล้วมากกว่า หกหมื่น รายนั่นเนี่ยนะครับผมก็ทำให้กระแสการต่อต้านอิสราเอลเนี่ยก็รุนแรงมากขึ้นทั่วโลกไม่ใช่แค่จากประเทศมุสลิมแต่รวมไปถึงประเทศประชาธิปไตยในตะวันตกต่างๆก็ออกมาประณามนะครับผมการกระทำของทั้งผู้นำอิสราเอลอย่างเนทันยาฮูและกองกำลัง ไอ ดี เอฟ อย่างหนักหน่วงซึ่งนอกจากการปิดล้อมฉนวนกาซาเนี่ยจะเกิดขึ้นบนบกแล้วทางทะเลเนี่ยก็เช่นเดียวกันกองเรือของ ไอ ดี เอฟ เนี่ยนะครับผมได้ทำการปิดล้อมชายฝั่งของกาซาไว้ทั้งหมดเพื่อป้องกันนะครับผมการช่วยเหลือหรือเดินทางของชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในกาซาซึ่งในสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาก็ใช้คำว่าปิดล้อมเลยก็ว่าได้นะครับเมื่อเกิดการปิดล้อมขึ้นเนี่ยกลุ่มคนที่สนับสนุนชาวปาเลสไตน์ก็ได้ทำการรวมตัวกันและก่อตั้งกองเรือผสมที่มีชื่อว่ากองเรือซูมุตฟโลติล่าขึ้นโดยที่กองเรือซูมุตฟโลติล่าเนี่ยมันเป็นความพยายามนะครับผมของนานาชาติในการทำลายการปิดล้อมฉนวนกาซาที่มีมาอย่างยาวนานโดยกองเรือ Global Sumud Flotilla เนี่ยมันไม่ใช่กองเรือทางทหารแต่อย่างใดแต่มันเป็นการรวมตัวกันของบุคคลธรรมดาจากหลากหลายอาชีพไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองนะครับผมสสทนายความนักกิจกรรมและประชาชนผู้สนใจและห่วงใยในเหตุการณ์ที่ฉนวนกาซาเนี่ยรวมตัวกันนะครับผมประมาณห้าร้อยคนจากสี่สิบสี่ประเทศประกอบไปด้วยเรือสี่สิบกว่าลำเพื่อนำพาความช่วยเหลือนะครับผมไม่ว่าจะเป็น humanitarian aid นะครับผมหรือความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่างๆเครื่องมือทางการแพทย์อาหารอุปกรณ์อุปโภคบริโภคต่างๆและรวมไปถึงอาหารสำหรับเด็กเพื่อนำไปให้ชาวปาเลสไตน์ที่ถูกปิดล้อมอยู่ในฉนวนกาซาที่กำลังอดอยากอยู่ตอนนี้ซึ่งเรือที่ใช้งานเนี่ยก็เป็นเรือพลเรือนทั่วๆไป มีตั้งแต่เรือยอชต์ลำใหญ่ๆไปจนถึงเรือประมงและเรือใบลำเล็กๆซึ่งนั่นเนี่ยก็ทำให้กองเรือนี้เนี่ยนะครับมันจึงไม่ใช่กองเรือติดอาวุธในตอนแรกแต่ในภายหลังเนี่ยนะครับผมจากการร่วมมือกันของพลเรือนที่มีแนวคิดเดียวกันก็ทำให้เกิดการสนับสนุนของรัฐบาลในประเทศยุโรปสองประเทศนั่นก็คืออิตาลีและสเปนรวมไปถึงตุรกีสามประเทศนี้เนี่ยได้ทำการส่งเรือรบเข้ามาร่วมกับกองเรือ Global Sumud Flotilla แต่การเข้ามาร่วมเนี่ยจุดยืนของรัฐบาลเหล่านั้นเนี่ยเขาบอกว่านี่เนี่ยไม่ใช่การคุ้มกันกองเรือนี้ด้วยอาวุธหรือ Arm Escort แต่อย่างใดไม่ได้เอามาเพื่อฝ่าการปิดล้อมของกองทัพเรืออิสราเอลแต่มีวัตถุประสงค์เพื่อรับรองความปลอดภัยของพลเมืองของตนที่อยู่บนเรือดังกล่าวและเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่อาจจะเกิดขึ้นโดยที่บริบททางประวัติศาสตร์ของกองเรือนี้เนี่ยนะครับผมนี่เนี่ยไม่ใช่การรวมตัวกันครั้งแรกกองเรือซูมุดเนี่ยนะครับผมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อันยาวนานของสิ่งที่เรียกว่า Freedom Flotilla หรือกองเรือแห่งเสรีภาพซึ่งก็ได้มีการปะทะนะครับผมกับกองกำลัง ไอ ดี เอฟ อยู่บ่อยครั้งจนกระทั่งล่าสุดนี้เนี่ยนะครับ Global Sumud Flotilla เนี่ยก็ได้ถูกรวมตัวขึ้นมาและได้ออกเดินทางนะครับผมจาก port ต่างๆทั่วยุโรปตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาโดยคำว่า Global Sumud Flotilla เนี่ยมันแปลว่าอะไรบ้าง Global เนี่ยก็แปลว่าทั่วโลกถูกไหมครับ Flotilla เนี่ยแปลว่ากองเรือส่วนคำว่าซูมุดเนี่ยนะครับผมเป็นภาษาอาหรับมันแปลว่าความทรหดอดทนนั่นเองซึ่งล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมในวันที่หนึ่งและสองตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยกองกำลัง ไอ ดี เอฟ ได้ทำการเข้าสกัดกั้นกองเรือดังกล่าวขณะเข้าใกล้เขตปิดล้อมมากขึ้นในน่านน้ำสากลกองกำลังทางเรือของอิสราเอลเนี่ยได้บุกขึ้นเรือตัดการสื่อสารและเข้าควบคุมตัวนักกิจกรรมและลูกเรือจำนวนมากนะครับผมเรือหลายลำเนี่ยได้ถูกทางกองเรือ ไอ ดี เอฟ เนี่ยนะครับผมจู่โจมด้วยการพุ่งเข้าชนหรือการเปิดไฟฉายแรงสูงใส่ซึ่งกองกำลัง ไอ ดี เอฟ เนี่ยก็ได้ระบุว่าได้เตือนเรือเหล่านี้แล้วและได้เสนอที่จะนำความช่วยเหลือไปยังกาซาผ่านช่องทางที่มีอยู่ซึ่งเป็นข้อเสนอที่ขบวนการกองเรือที่อิสราเอลเขาเรียกเนี่ยนะครับผมปฏิเสธมาโดยตลอดแล้วทำไมอิสราเอลเนี่ยนะครับผมถึงกล้าโจมตีกองเรือเหล่านี้ทั้งๆที่มีเรือของกองทัพเรืออิตาลีสเปนและตุรกีอยู่ด้วยเหตุผลมันก็เป็นเพราะว่าไม่นานก่อนที่กองกำลัง ไอ ดี เอฟ จะจู่โจมกองเรือซูมุดเนี่ยเรือรบที่คอยคุ้มกันทั้งสามชาติเนี่ยได้ถอนตัวออกจากภารกิจโดยทำหน้าที่ติดตามสังเกตการสถานการณ์ของกองเรือแบบเว้นระยะเพราะกองเรือเนี่ยได้เดินทางมาถึงเส้นเขตแดนน่านน้ำของอิสราเอลทำให้เรือรบของอิตาลีและสเปนด้วยความที่เป็นเรือติดอาวุธสังกัดกองทัพสังกัดรัฐบาลเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับผมที่จะล้ำน่านน้ำอธิปไตยของประเทศอื่นเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตนั่นเนี่ยก็เลยทำให้นะครับผมเรือรบดังกล่าวไม่สามารถช่วยเหลือพลเมืองของตัวเองนะครับผมที่ตอนนี้เนี่ยกำลังถูกควบคุมตัวโดยกองกำลังของ ไอ ดี เอฟ ซึ่งหนึ่งในคนที่ถูกควบคุมตัวเนี่ยนะครับผมก็รวมไปถึงเกรตาทุนเบิร์กนะครับผมนักรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมชาวสวีเดนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยก็อยู่บนเรือลำหนึ่งนะครับผมที่ถูก ไอ ดี เอฟ ควบคุมไว้ได้ด้วยโดยที่การสกัดกั้นกองเรือสมุทรดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ได้มีภาพ footage นะครับผมที่เป็น footage กองกำลัง ไอ ดี เอฟ เนี่ยนะครับผมขึ้นมาควบคุมตัวลูกเรือและนักกิจกรรมดังกล่าวนะครับผมทำให้ภาพและคลิปเนี่ยว่อนอินเทอร์เน็ตซึ่งก็ได้ถูกประณามอย่างกว้างขวางนะครับผมจากองค์กรสิทธิมนุษยชนทั่วโลกและได้จุดประกายให้เกิดการประท้วงในหลายเมืองซึ่งก็เชื่อว่านะครับผมพลเรือนชาวยุโรปและประเทศอื่นๆที่อยู่บนกองเรือนั้นที่ถูกควบคุมตัวได้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็จะถูกปล่อยตัวกลับสู่ประเทศต้นทางในที่สุดแต่ของที่เตรียมมาเพื่อจะเอามาให้ชาวปาเลสไตน์ที่ถูกปิดล้อมอยู่ในฉนวนกาซาเนี่ยก็มีโอกาสอย่างมากที่ของเหล่านี้เนี่ยจะไม่ถึงมือพวกเขาก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับผมเรื่องราวในฉนวนกาซาเนี่ยก็ดุเดือดเป็นอย่างมากเลยและกระแสการต่อต้านเนทันยาฮูเนี่ยนะครับผมก็มีมากขึ้นทั่วโลกเช่นเดียวกันยังไงทางช่องของเราเนี่ยก็จะติดตามข่าวสารดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับผมอย่างใกล้ชิดและถ้ามีอะไรอัปเดตอีกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันในช่อง History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรานะครับในวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องอะไรไปเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงนะครับถ้าเกิดอยากฟังเรื่องราวไหนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยหรือจะติดต่อมาทางเพจของเราก็ได้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจในเรื่องราวของข่าวสารเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีทางการทหารต่างๆก็สามารถไปติดตามกันได้ในช่องใหม่ของผมนั่นก็คือ The Armory Thailand ในช่องใหม่เนี่ยจะเน้นพูดถึงเรื่องของอาวุธนวัตกรรมใหม่ๆของกองทัพทั่วโลกในเรื่องของการจัดซื้อการอัปเกรดยุทโธปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถถังยานเกราะปืนใหญ่ปืนเล็กเครื่องบินเรือรบต่างๆเนี่ยจะรวมอยู่ในช่องนั้นหมดเลยใครสายนี้เนี่ยนะครับผมก็ไปติดตามกันไว้ได้เลยนะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างอย่าลืมไปกดติดตามช่อง The Armory Thailand กันด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ